สวัสดีค่ะ บ้านไหนกังวลเรื่องลูกกินยากน้ำหนักน้อยกลัวลูกน้ำหนักจะตกเกณฑ์นะคะ วันนี้หมอมีวิธีการเช็คง่ายๆในเว็บไซต์ NutStatCal หรือว่าจะโหลดเป็นแอปพลิเคชัน NutStatCal ก็ได้ค่ะ ซึ่งพัฒนามาจากสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งใช้ประเมินภาวะโภชนาการของเด็กไทยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ จะเริ่มที่อายุก็ได้นะคะ หรือว่าวันเกิดนะคะ หมอจะใช้ตัวอย่างเป็นลูกของหมอนะคะ เกิดวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันที่ชั่งเป็นวันนี้นะคะ เพศเป็นเพศหญิงค่ะ ส่วนสูงกรอกลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม กิโลกรัมค่ะ กดประเมินค่ะ ผลการประเมินนะคะ แสดงเรื่องของอายุ เพศ วันเกิด ส่วนสูง น้ำหนัก แล้วก็วันที่วัดนะคะ มีการแสดงค่าของ ideal body weight ก็คือน้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ สิบหกจุดแปด กิโลกรัม ซึ่งลูกของหมอเนี่ยหนักอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม นะคะ น้ำหนักเกินเกณฑ์ไปนิดหน่อยค่ะ ส่วนสูงนะคะ เป็น median height for age ก็คือเป็นส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะคะ ควรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดเก้า เซนติเมตร ซึ่งส่วนสูงเนี่ยก็เกินเกณฑ์ค่ามาตรฐานเล็กน้อยค่ะ มาดูตามส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะคะ ก็คือประเมินว่าอยู่ในเกณฑ์ค่ะ น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงก็คือสมส่วนนะคะ สุดท้ายเป็นกราฟเรื่องของส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักค่ะ จะมีการแสดงออกมาเป็นทั้งหมด หก ค่านะคะ ก็คืออ้วน เริ่มอ้วน ท้วม สมส่วน ค่อนข้างผอม แล้วก็ผอมนะคะ ซึ่งลูกของหมอก็ตกอยู่ในสีเขียวตรงนี้นะคะ แสดงว่าสมส่วนค่ะ ถ้าลูกคนไหนนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของภาวะโภชนาการแล้วค่ะ